คนนี้เหรอหวานแฟนเก่าคุณ
ใช่ แฟนเก่าฉันเองอะ คนที่ไม่เอาไหน ที่ฉันเคยเล่าให้คุณฟัง
สวัสดีครับ คุณคนเก็บขยะ วันนี้ไม่เก็บขวดขายแล้วครับ
ผมว่า เราต่างคนต่างอยู่ดีกว่าไหมครับ
แหมฟ้า นี่นายก็เลิกกับฉันไปตั้งนานแล้ว นายมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรือยังล่ะ ฉันว่า ฉันคิดดีแล้วแหละที่เลิกกับนาย ไม่งั้นชีวิตฉันคงต้อง ฉันไม่พูดดีกว่า ไปที่รักเรารีบไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนหวาน ป้า แกเห็นทองที่มือ กับที่คอฉันไหม ในจะรถที่ฉันขับอีก ฉันว่านะ คนเก็บขยะไปวันๆแบบแกเนี่ย คงไม่มีปัญญาซื้อหรอกมั้ง ใช่ไหม เฮ้ย จะไปไหนวะ ฉันยังพูดไม่จบเลยนะ
แหมฟ้า นายอย่าเสียมารยาทไปหน่อยเลย แฟนฉันพูดกับนายไม่จบเลยนะ
อ้าวเจ้านายมาแล้วเหรอคะ
เอาไปไว้ให้แม่บ้านที่ออฟฟิศนะเผื่อแกจะเอาไปขายอ่ะ
เจ้านายคะ เชิญค่ะ
หวาน ผมไม่ได้เก็บขยะขายแบบที่คุณคิดหรอกนะ ที่จริงแล้วอ่ะ
ที่ดินแปลงนี้ใช้ได้เลยนะคะ
เหมาะที่จะสร้างออฟฟิศสาขาใหม่ของเราจริงๆ
จริงค่ะ
คุณจอย คุณช่วยโทรบอกเจ้าของที่หน่อยนะว่าผมตกลงที่จะซื้อที่ดินแปลงนี้
ได้ค่ะเจ้านาย
เดี๋ยว ผมจะเดินดูรอบๆสักหน่อย เสร็จแล้วคุณไปรอผมที่รถเลยนะ เดี๋ยวผมตามไป
ได้ค่ะ
ทำไมแถวนี้ขยะเยอะแบบนี้เนี่ย ขวดพวกนี้ เก็บไปให้แม่บ้านที่ออฟฟิศขายดีกว่า
ฟ้า นี่รถนายเหรอ
ใช่ หวาน ผมขอถามอะไรคุณหน่อยสิ คุณยังรักผมอยู่ไหม
รักสิ ฉันยังรักคุณเหมือนเดิมเลย
งั้น คุณกลับมาคบกับผมได้ไหม
ได้สิ
หวาน ทำอะไร คุณจะกลับไปคบกับมัน เพียงเพราะว่ามันมีรถเนี่ยนะ ผมก็มี
แล้วกระจอกกระจอกของคุณเนี่ยนะ ฉันต้องทนตากแดดตากลม หัวฟูหน้าดำหมดแล้วเนี่ย ฉันทนมาได้ขนาดนี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว รถคุณจะไปสู้รถฟีฟ่าเขาได้ยังไง
หวาน เข้าไปนั่งตากแอร์ในรถผมดีกว่า อย่ามายืนตากแดดแบบนี้เลย ตัด ที่หลังอ่ะ นายอย่าไปพูดดูถูกคนอื่นเขาแบบนี้อีกนะ นายควรดูด้วยว่าคนที่นายดูถูกอ่ะเขาเป็นใคร และสิ่งที่นายเห็น กับสิ่งที่เขาเป็นอ่ะ มันใช่ความจริงหรือเปล่า หวาน เป็นไงบ้าง เบาะนุ่มแอร์เย็นสบายดีไหม
เบาะนุ่มมากเลยค่ะ แอร์ก็เย็นด้วย ดีกว่านั่งรถมอไซค์ตั้งหลายเท่า
หวาน คุณลงมาก่อนเถอะ คุณจะไม่ลงไปลาแฟนเก่าคุณหน่อยเหรอ
ฉันว่าเราเลิกกันเถอะ ฟ้า ฟ้า
หวาน นี่คุณเชื่อผมจริงๆเหรอ ว่าผมจะกลับไปคบกับคุณอีกอ่ะ ผมแค่ล้อคุณเล่นน่ะ
ฟ้า รอฉันก่อนฟ้า ฟ้า ฟ้า ที่รัก ฉัน
อย่ามายุ่งกับผม เราเลิกกันแล้วนี่ คุณพูดเองไม่ใช่เหรอ
คุณจะเลิกกับฉันไม่ได้นะ คุณจะทิ้งฉันไว้ที่นี่เหรอ แล้วฉันจะกลับยังไง
นั่นมันก็เรื่องของคุณ ไม่ใช่เรื่องของผม
ตัน กลับมาเดี๋ยวนี้นะ ตัน